เดี๋ยวพอแม่จ๋ากินเสร็จเดี๋ยวแม่จ๋าจะแอบไปไปส่องดูบ้านเพื่อนๆไปเยี่ยมเพื่อนๆไปแอบส่องดูว่าบ้านใครทำอะไรกินกันบ้างนะวันนี้ เดี๋ยวแม่จ๋ากินเสร็จก่อนเดี๋ยวแม่จ๋าจะไปดูแอบส่องไปดูไปแอบส่องดูสวัสดีค่ะทุกคนมาพบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนแม่จ๋าพาทุกคนมากินตำแตงนะคะตำแตงใส่ขนมจีนนะคะตำซั่วนะตำซั่วตำแตงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้มีกุ้งนะคะ มีกุ้งแต่ว่าวันนี้นะคะ ผักก็จะไม่ค่อยมีเยอะนะคะ วันนี้เป็นเอ่อตอนนี้ของที่แม่จ๋ามีนะคะ ก็มันก็เอ่อยังไม่ได้ไปช้อปปิ้งนะคะ ก็คือกุ้งตอนนี้เหลือกุ้งอยู่สองตัว เหลือกุ้งอยู่สองตัวนะคะ แล้วก็ผักก็ไม่ได้ยังไม่ได้ไปซื้อนะคะ พอดีเนี่ยผักต้นหอม อันนี้ต้นหอม แม่จ๋าปลูกเองนะคะ อันนี้คือแม่จ๋าปลูกเอง แล้วก็วันนี้พอดีคุณสา คุณสาเขารื้อรั้วรื้อรั้วตรงนั้นก็คือแม่จ๋าปลูกต้นหอมไว้ มันก็ไปโดนต้นหอมแม่จ๋าแม่จ๋าก็เลยถอนมากินซะเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มีต้นหอมค่ะทุกคน มาค่ะ ทุกคนมากินตำแตงด้วยกันนะคะ มีนี่ด้วยนะลูกชิ้นปลา เอาละลุยเลย สไตล์แม่จ๋านิ้วมือเลยนะคะ นิ้วเลยนะ กินมือนะทุกคนได้รสชาติ วันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมากินนอกบ้านนะคะ มีกินในสวนเล็กๆ ในสวนเล็กที่แม่จ๋าใช้เป็นที่แม่จ๋าปลูกดอกไม้นะคะทุกคนกินเมื่อไหร่ก็อร่อย <laughs> กินตรงไหนก็อร่อยเหมือนเดิมด้านนั้น ที่แม่จ๋าปลูกดอกไม้วันนั้นนะคะทุกคนวันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมานั่งกินอาบแดดเลยนะคะแต่แดดวันนี้มันจะแบบว่า เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวแดดหุบนะทุกคน อาหารกลางวัน อาหารกลางวันสาวไทยในยุโรป คุณสานั่งอีกมุมหนึ่ง <laughs> ขนมปัง พอดีแม่จ๋าชวนเขามานั่งที่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเขาไม่ถนัดนั่งนั่งกับพื้น แดดออกแดดหุบ ต้นหอมแม่จ๋าปลูกเองนะทุกคน กำลังงอก อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะ พรุ่งนี้แม่จ๋าจะไปช้อปปิ้ง จะไปร้านไทยนะคะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่า เสบียงเริ่มร่อยหรอ แดดเดี๋ยวออกเดี๋ยวหุบ กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อทุกคนส้มตำแม่จ๋าชอบมาก มานะใครยังไม่ได้กินข้าวกลางวันมากินกับแม่จ๋าเด้อ เสบียงร่อยเหรอ เหลือกุ้งสองตัวน้อยๆแม่แม่จ๋าจะไปร้านไทยพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ วันพุธนะคะจะมีพวกผักอะไรอย่างเงี้ยมาวันพุธ ผักสดเขาอะค่ะจะเข้า ผักสดอะเขาจะเข้าวันพุธ ถ้าเราไปวันพุธเราก็จะได้ของ ผักสดๆ ได้ยินเสียงนกไหมทุกคน <laughs> เสียงนกธรรมชาตินกเยอะนะคะที่เดนมาร์ก เกาะอยู่ตามหลังคา สนามหญ้า ทั้งเสียงนกทั้งเสียงรถเพราะว่าแม่จ๋านั่งอยู่ข้างถนน พอดีรั้วติด ตรงที่แม่จ๋านั่งตรงนี้คือรั้วมันติดกับถนนนะคะรถวิ่ง มาเด้อใครยังไม่ได้กินข้าวกลางวัน มากินกับแม่จ๋า มาจากมาหาแม่จ๋าไม่มีอะไรหรอกแม่จ๋าไม่มีอะไรเลี้ยงนะมีแต่ส้มตำนี่แหละ <laughs> อาหารที่ดีที่สุด คืออาหารที่เราชอบ จริงไหมคะทุกคน เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม ฝั่งนี้กินอาหารอีสานฝั่งนู้นกินอาหารฝรั่ง คุณสา แม่จ๋าใช้ส้อมละมัน มันชิ้นเล็ก เพื่อนๆได้อะไรกินข้าวกลางวันกันเอ่ย เดี๋ยวพอแม่จ๋ากินเสร็จเดี๋ยวแม่จ๋าจะแอบไปไปส่องดูบ้านเพื่อนๆไปเยี่ยมเพื่อนๆ ไปแอบส่องดูว่าบ้านใคร ทำอะไรกินกันบ้างนะวันนี้ เดี๋ยวแม่จ๋ากินเสร็จก่อนเดี๋ยวแม่จ๋าจะไปดูไปแอบส่องไปดูไปแอบส่องดู หืมไม่ได้เอาช้อนมาซดน้ำ หัวขนมจีนดีดเข้าตา อืม ครึ้มอีกแล้ว แดดออกแดดหุบแดดหุบแดดออกวันนี้ ทั้งวัน เมื่อก่อนลมแรงมาก แดดดีแต่ลมแรงมากเมื่อวันก่อนวันนี้ลมไม่ค่อยแรงแต่ครึ้มเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวหุบเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวแดดหุบนะคะวันนี้ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็แม่จ๋าก็เรียบร้อยนะคะจัดการ ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะทุกคนสำหรับการรับชมนะคะเดี๋ยววันนี้แม่จ๋าจะแอบย่องไปดูนะคะแอบย่องไปดูว่าบ้านใครทำอะไรกินบ้างนะคะวันนี้ <laughs> นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะแม่จ๋าขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะเอ่อเอ่อ แล้วหวังว่าเราจะ ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันต่อๆไปนะคะ วันนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย